ได้มอบหมายให้ผมพร้อมด้วยท่านผู้การตำรวจนครบาล 3และก็ ท่านรองผู้การ กองบังคับการตำรวจจราจรนะครับได้มาชี้แจงกับพี่น้องสื่อมวลชน และก็ประชาชนนะครับ กรณีที่เกิดเหตุนะครับ เกิดขึ้น ซึ่งทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับได้ขอ แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดังกล่าวนี้ ในส่วนของกองบัญชาการตำรวจนครบาล ขอยืนยันอย่างนี้นะครับว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลจะให้ความเป็นธรรมกับผู้บาดเจ็บ และก็ขอแสดงความเป็นห่วงเพราะณวันนี้นะครับ ทางน้อง ยังคงรักษาตัวอยู่ห้อง ICU ที่โรงพยาบาลวิภาวดี ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งทางคุณพ่อและน้องสาวนะครับ คุณแม่นะครับ ได้มีการมาไปแจ้งความที่สน.บางเขนให้ดำเนินคดีกับตำรวจทั้ง7ราย รวมทั้งนะครับได้มายื่นหนังสือร้องเรียนนะครับที่บชน.ไว้ส่วนหนึ่งแล้ว ผมขอยืนยันในฐานะที่เป็นโฆษกของบชน.นะครับว่าเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นนั้นนะครับ เรายอมรับในความเป็นจริงที่เกิดขึ้น ไม่มีการที่จะช่วยเหลือ หรือปกปิดข้อเท็จจริงใดๆนะครับเพราะข้อเท็จจริงนั้นมันมีจริงอยู่แล้วว่าเหตุเกิดอะไรขึ้น ทางผู้เสียหายนะครับณตอนนี้ยังให้การไม่ได้เนื่องจากคุณหมอยังงดเยี่ยมอยู่นะครับยังได้มีการสอบปากคำนะครับยังไม่ได้มีการสอบปากคำพนักงานสอบสวนไปขอพบนะครับตั้งแต่เมื่อวานและรวมทั้งวันนี้ทางแพทย์ยังไม่อนุญาตให้สอบปากคำนะครับแต่ในส่วนของตำรวจนะครับทั้ง7รายณวันนี้นะครับจากการตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงของกองบังคับการตำรวจจราจรนะครับเบื้องต้นมีมูล นะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้ตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงนะครับ ในส่วนการดำเนินคดี นำเรียนว่า 5 โมงเย็นวันนี้ ทางผู้กำกับ 1 บกจร.จะได้นำตัวนะครับ ตำรวจทั้ง7รายไปมอบตัวกับพนักงานสอบสวนสน.บางเขนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ รายละเอียดนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับทางน้องสาวของผู้บาดเจ็บนะครับของน้องธนานพนะครับก็ได้ให้รายละเอียดกับสื่อมวลชนไปส่วนหนึ่งแล้ว ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นนะครับมีตำรวจเกี่ยวข้องทั้งหมด7รายด้วยกัน เหตุการณ์ขออนุญาตเล่าคร่าวๆนะครับในเบื้องต้นที่ตรวจสอบ พบได้ว่า ด่านดังกล่าวนั้นเป็นด่านที่ตั้งขึ้นนะครับของบกจร.เพื่อกวดขันวินัยทางการจราจรและก็ เรื่องแอลกอฮอล์ ในห้วงวันที่3ตอนช่วง5ทุ่มจนถึงตี 4:30ของวันที่4ธันวาคมที่ผ่านมา ในห้วงที่เกิดเหตุนะครับประมาณ ตี 1:30นะครับปรากฏว่าทางน้องนะครับธนานพได้ขับรถยนต์มาสด้าสีแดงนะครับ5ประตูเข้ามาที่ด่านปรากฏว่านะครับตำรวจที่ด่านได้เรียกตรวจนะครับก็พบว่าไม่มีการติดแผ่นป้ายภาษีนะครับก็ได้เรียกไปว่ากล่าวตักเตือนนะครับเสร็จแล้วก็ปล่อยออกจากด่านไป ในจังหวะเดียวกันนั้นไม่เกิน2นาทีนะครับ ก็มีรถมาสด้าสีแดงนะครับ5ประตูเช่นกันนะครับแต่คนละทะเบียนกับของตัวน้องนะครับธนารบเนี่ยเข้ามาที่ด่าน ตำรวจที่ด่านก็มีการตรวจเทสแอลกอฮอล์เบื้องต้นเป็น positive ก็เลยเรียกให้เข้าทางด้านข้างเพื่อทำการตรวจนะครับ โดยรายละเอียดของแอลกอฮอล์ต่อไปอีกจุดหนึ่งนะครับปรากฏว่ารถคันดังกล่าวขับขี่แหกด่านหลบหนีไป นะครับซึ่งส่วนนี้ปรากฏว่าตำรวจนะครับนอกเครื่องแบบ4คน นะครับซึ่งได้ออกเวรแล้วจากการที่ทำหน้าที่เรื่องการเสียค่าปรับทำหน้าที่ปรับ แต่งกายชุดครึ่งท่อน ได้มีการตะโกนในด่านว่ามีรถมาสด้าสีแดงแหกด่าน4คนนะครับขี่จักรยานยนต์ขับไล่ตาม นะครับออกจากจุดตรวจไป นะครับ อีก3คนนะครับอยู่ในเครื่องแบบได้ใช้รถยนต์ของเจ้าที่ตำรวจของบกจรติดตามนะครับต่อเนื่องไป ประมาณ4กิโลเมตรไปถึงจุดเกิดเหตุปรากฏว่า รถไปเจอรถคันมาสด้าสีแดง5ประตูแต่เป็นรถของน้องผู้เสียหายที่ได้รับบาดเจ็บนะครับซึ่งชะลออยู่เรื่องด้านซ้ายตำรวจจราจรทั้ง4นายนะครับที่ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ไปประกบนะครับหยุดเรียกให้จอด สิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นไปตามคำบอกเล่าของทางญาติผู้เสียหายนะครับก็คือน้องผู้หญิงนะครับว่าตำรวจนะครับเข้าไปเพื่อพยายามทำการจับกุมนะครับตัวน้องผู้ชายเนี่ยก็คือตัวเองไม่ได้ทำผิดอะไรนะครับก็มีการต่อสู้เกิดขึ้นนะครับก็เกิดเป็นปัญหาประเด็นที่ว่ามีการรุมทำร้ายร่างกายตามคำให้การของ ญาติผู้เสียหายนะครับซึ่งข้อเท็จจริงดังกล่าวนี้นะครับ ขอยืนยันว่ามีการตรวจสอบนะครับในเบื้องต้นของบกน2โดยสืบบกน2และสืบบางเขนเนี่ยในการไล่กล้องวงจรปิดไล่เก็บข้อมูลทุกอย่างเพื่อนำส่งให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดี ผมตรวจสอบเบื้องต้นว่าเจ้าที่ตำรวจมี body cam ติดตัวหรือไม่4คนเนี่ยนอกเครื่องแบบไม่มีแน่นอน แต่ไอ้3คนเนี่ยครับยืนยันว่าเบื้องต้นมี body cam ก็ได้สั่งการให้ทางผู้การจราจรนะครับนำพยานหลักฐานที่ติดตัวดังกล่าวนี้ส่งมอบให้พนักงานสอบสวนด้วยนะครับนี่คือข้อมูลในเบื้องต้นนี้นะครับในส่วนการแจ้งข้อกล่าวหานะครับ ในคำให้การนะครับ5 โมงเย็นนี้นะครับนำตัวไปมอบที่พนักงานสอบสวนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในเบื้องต้นนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็ขอยืนยันว่านะครับมันไม่น่าจะเกิดนะครับ การที่บอกว่านะครับมีการไปจับกลุ่มและผิดคันมันเริ่มต้นจากการที่ตัวเขาเองนะครับ ชุดตำรวจเนี้ยนะครับไม่ได้มีการตรวจสอบเลยว่ารถคันที่ก่อเหตุจริงๆเนี่ยทะเบียนอะไรนะครับแค่ไปเจอตำหนิรูปพรรณคล้ายคลึงกันก็เข้าใจแล้วว่าเป็นรถคันที่ก่อเหตุที่แหกด่าน ซึ่งพฤติการต่อให้เป็นรถคันที่แหกด่านจริงๆ พฤติกรรมของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะไปรุมทำร้ายหรือจะก่อเหตุนะครับไม่ทำตามกฎหมายไม่ทำตามปวิอาญาใดๆเลยเนี่ยมันก็ไม่สมควรจะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอนำเรียนว่านะครับ กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับยืนยันจะให้ความเป็นธรรมนะครับกับผู้บาดเจ็บในเคสนี้อย่างเต็มที่ พร้อมนะครับ การรักษาพยาบาลในส่วนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับของกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับที่จะช่วยเหลือสิ่งใดได้นะครับพร้อมที่จะช่วยเหลือเพราะเนื่องจากว่าเพิ่งมาทราบเหมือนกันนะว่าเป็นลูกหลานตำรวจนะครับคุณพ่อก็เป็นตำรวจเช่นกันนะครับก็ขอแสดงความเสียใจนะครับและก็เป็นห่วงนะครับเพราะตอนนี้น้องก็ยังอยู่ที่ ICU อยู่ยังสอบปากคำไม่ได้นะครับส่วนการดำเนินการทางวินัยและอาญานะครับขอนำเรียนว่า กองบัญชาการตำรวจนครบาลจะดำเนินการนะครับตามระเบียบและคำสั่งที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัดนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่มีการปกป้องคนที่กระทำความผิดแต่อย่างใดผมขอยืนยันนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ท่านครับถามนิดนึง วันที่มีการตั้งด่านตรวจแอลกอฮอล์กวดขันวินัยเนี่ย ทั้งหมดกี่นายฮะ
15 นายครับ
15 นายแล้ว4 นายที่นอกเครื่องแบบเนี่ย ทำไมถึงนอกเครื่องแบบครับเป็นจราจรนะ
เขาอยู่ผลัดก่อนหน้า เกี่ยวทำหน้าที่เรื่องการเสียค่าปรับไม่ได้เกี่ยวกับการตั้งด่านนะครับแต่อยู่จุดนั้นด้วยพอมีการตะโกนว่ามีรถแหกด่านก็ สมัครใจช่วยเหลือขับรถตามไปเลย
แล้วเขาเห็นไหมว่าคันแรกอะไปแล้ว
ในเบื้องต้นนี้ที่สอบปากคำเนี่ยก็คือไม่รู้ว่าเป็นมาสด้าสีแดงอย่างเดียว
แล้วเขาไม่เอะใจเหรอทั้งที่เห็นขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ตามมีรถมอเตอร์ไซค์ตามกี่คั่น
นี คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นหมายความว่าเขาให้การอย่างไรเรารับฟัง แต่เนี่ยคือการที่ไม่ตรวจสอบข้อเท็จจริงว่ารถคันใดที่แหกด่านเสร็จแล้วขณะที่ ไปเจอตัวน้องแล้วเนี่ยน้องเขาปฏิเสธชัดเจนว่าตัวเขาไม่ได้แหกด่านเขาเพิ่งออกมาจากด่านเนี่ยแล้วพี่เขาปล่อยมาเนี่ยทำไมไม่ตรวจสอบก่อนนะครับและมีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเนี่ยเพราะฉะนั้นผมก็ยืนยันว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรไม่มีการปกป้องไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆในข้อเท็จจริงนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นคำให้การของผู้เสียหายเป็นที่ชี้ชัดได้ว่าเหตุเกิดอะไรขึ้น รวมถึงนะครับที่ผมให้ไล่เนี่ยเพื่อเป็นประจักษ์พยานพยานแวดล้อมทุกอย่างรวมถึง CCTV นะครับเราเก็บรวบรวมเพิ่มเติมให้กับพนักงานสอบสวนนะครับยืนยันว่าไม่มีการปกป้องคนผิดแต่อย่างใดนะครับและให้ความเป็นธรรมอย่างแน่นอนนะครับ นำเรียนคุณพ่อคุณแม่และน้องสาวนะครับว่า กองบัญชาการตำรวจนครบาลโดยท่านผู้บัญชาการนะครับขอแสดงความเสียใจที่เกิดขึ้นไม่อยากมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะครับ และก็ พูดตรงๆนะครับว่าถ้ามีอะไรที่สามารถช่วยเหลือเรื่องการเยียวยารักษาพยาบาลนะครับทางบชน.เนี่ยกำลังพิจารณากันอยู่นะครับอยากจะช่วยเหลือน้องๆที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ทั้ง 4 นายที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ในสุขภาพร่างกายสายตาปกติใช่ไหมฮะสติสัมปชัญญะปกติใช่ไหมฮะ
ณตอนนี้ ก็ปกติ นะครับเพราะเขาออกเวรก็อยู่นอกท่อนแล้วนะครับออกเวร
การที่ตำรวจบางคนใครคนพูดให้เห็นญาติเขาไปลงประจำวันไว้ว่า ตามมาแบบตามมากระทืบผิดคันเนี่ยในลงประจำวันเนี่ยคำนี้ใครคนพูดฮะแล้วขนาดว่าผิดคันเนี่ยยังสภาพเละขนาดนี้แล้วถ้าถูกคันนี้จะเละขนาดไหนฮะ
ผมก็เห็นในประจำวันลงนะครับก็กำลังตรวจสอบต่อไปว่าสิ่งที่ทางผู้เสียหายได้แจ้งมาเนี่ยใครคนพูดก็เดี๋ยวจะนำการสืบสวนนะครับในเรื่องนี้ต่อด้วยครับ
ลักษณะนี้จะตั้งข้อกล่าวหาอะไรบ้างฮะ
ในเบื้องต้นนะครับก็คือร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะครับในเบื้องต้นให้ได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจก่อนนะครับแล้วก็รอดูใบชันสูตรของแพทย์นะครับว่าลงความเห็นสาหัสหรือไม่นะครับ ถ้าสาหัสก็แจ้งข้อหาเพิ่มเติมไป
ในส่วนข้อมือของน้องมีร่องรอยถูกพันธนาการเนี่ยไม่ทราบว่าถูกพันธนาการช่วงไหนฮะช่วงทำร้ายแล้วพันธนาการแล้วทำร้ายหรือยังไงฮะ
ครับ จุดนี้ คำให้การอยู่ระหว่างการสอบให้ละเอียดนะครับว่าผู้ใดทั้ง7คนเนี่ยลงมือทำอย่างไรบ้างก็เดี๋ยวดูฟังคำให้การอีกทีหนึ่งครับ
จากการสอบทั้ง7นะครับรวมถึง4 4 ใน 7เนี่ย ไอตอนที่เขาทำร้ายร่างกายทำไมมันต้องทำรุนแรงถึงขนาดนั้นครับอันนี้ถามเป็นความรู้นะท่านเพราะว่า อย่างเคสอื่นๆอ่ะมันถึงขั้นต้องรุนแรงขนาดนี้เลยเหรอเพราะว่าเป็นผู้ต้องหาที่เป็นคนที่ต้องสงสัยว่าจะก่อเหตุรุนแรงมาอะไรอย่างนี้เหรอฮะท่าน
ผมตอบยืนยันอย่างนี้นะครับต่อให้จะเคสอะไรก็แล้วแต่นะครับจะให้ถูกคันก็ตามหรือไม่ถูกคันก็ตาม ตำรวจไม่มีสิทธิ์ใดๆเลยที่จะก่อเหตุแบบนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าการจับกุมเรามีพรบทรมานเรามีกฎหมายตามปวิอาญาในการควบคุมตัวอยู่แล้วในขั้นตอนการจับกุมจากปบหนักจากการใช้คำสั่งก่อน ให้หยุดการกระทำนะสั่งคุกเข่านะครับสั่งใช้เครื่องมือการต่อเมื่อเขาต่อสู้ขัดขวางเพราะฉะนั้นทุกอย่างเป็นขั้นตอนของกฎหมายและตำรวจทุกคนก็เรียนรู้ยุทธวิธีในการจับกุมนะครับเบื้องต้นเนี่ยคือการแค่แจ้งเลยว่าคุณทำผิดอะไรนะครับและแค่ตามผมนะไปที่พบพนักงานสอบสวนนี่ก็แจ้งข้อหาเขาอย่างนี้เลยนะแล้วแจ้งสิทธิ์เขานี่คือเบื้องต้นนี่คือคำให้แค่ใช้วาจาสองบังคับว่าถ้าเกิดเขาเริ่มต่อสู้ไอเนี่ยมันชื่อการใช้กำลังการใช้กำลังก็ต้องสมควรแก่เหตุถ้าเกินกว่าเหตุก็ไม่ได้อีกถูกไหมกฎหมายบังคับไปชัดเจนทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมเรียนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดังกล่าวนี้ ต่อให้ถูกคันหรือผิดคันก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะกระทำกับผู้ที่ถูกกล่าวหา นะครับก็ยืนยันอย่างนั้นนะครับ
การกระทำทั้งหมดนี้ข้อหาแค่ทำร้ายร่างกายนะกักขังหน่วงเหนี่ยวหรือพรบทรมานหรือปฏิบัติหน้าที่โดยชอบด้วยไหม
เดี๋ยวรายละเอียดข้อเท็จจริงที่พบเพิ่มเติมว่าพบเข้าข่ายองค์ประกอบความผิดอื่นใดอีกก็จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
อย่างนี้ถือว่าต้องคดีอาญาแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
จะมีการให้ออกจากราชการไว้ก่อนไหม
ตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงวันนี้นะครับ ให้เรียบร้อยก็ต้องอาศัยผลจากคดีอาญาด้วยนะครับ
สอบถามยุทธวิธีที่ถูกต้องอะค่ะในกรณีที่มีคนร้ายเอ้ยไม่ใช่ที่เจอคนลักษณะนี้ค่ะตำรวจจะต้องอย่างที่ท่านบอกไปเมื่อกี้นะคะแต่ขออย่างละ
มันเป็นขั้นตอนตามข้อกฎหมายแล้วหนึ่งการเรียกหยุดตรวจหนึ่งสอบถามชื่อนามสกุลที่อยู่นะดูบัตรประชาชนแจ้งสิ่งที่พฤติกรรมที่เขาเคยก่อเหตุว่าเกิดอะไรขึ้นสมมติแหกด่านขึ้นมาเมื่อกี้คุณเป่านะครับขึ้นโพสิทีฟนะคุณมีอาการว่าเป็นเมาถ้าเขาบอกตอนนี้ผมต้องแจ้งต้องกลับไปที่จุดตรวจเพื่อไปนั่งตรวจว่าคุณแอลกอฮอล์เกิน ที่กฎหมายกำหนดหรือไม่ถ้าเกินโอเคก็ต้องส่งตรวจถูกไหมครับแล้วก็แจ้งข้อหาเขาทราบและแจ้งสิทธิ์เขาทราบถ้าเขาขัดขืนใช้วาจาคำสั่งก่อนโดยนั่งลง อย่างเงี้ยนั่งลงถ้าบางครั้งเขายังเชื่อถืออยู่ถ้าเขาขึ้นมาต่อสู้กันขวาโอเคเนี่ยนี่ก็ใช้วิธีการป้องกันตัวแล้วของตำรวจถ้าเกินกว่านั้นต้องใช้เครื่องบรรณาการคือกุญแจมือถูกไหมหนึ่งคนนะครับจับกุมเขาไม่ได้ก็ใช้กำลังเพิ่มเติมเป็น2เข้าคู่บัดดี้ล็อกแขนซ้ายล็อกแขนขวากดตัวลงกับพื้นนะครับแล้วก็ใส่กุญแจมือนี่คือการใช้กระบวนการตามขั้นตอนกฎหมายถ้าเขามีอาวุธนะครับเขามีมีดตำรวจใช้อะไรจะใช้1ปืนไฟฟ้า1นะครับเขาเรียกว่าอัตราส่วนของสัดส่วนการใช้กำลังระหว่างคนร้ายกับตำรวจต้องพอดีกัน2ไม่เกินกว่าเหตุก็คือสมควรแก่เหตุเพราะฉะนั้นทุกอย่างเป็นขั้นตอนของกฎหมายตามยุทธวิธีอยู่แล้วนะครับแต่เหตุการณ์ดังกล่าวนี้แค่เพียงว่าเขา คิดว่าเข้าใจผิดว่าเขาแหกด่านมันก็ไม่สมควรต้องใช้กำลัง นะครับเพราะเขาที่ต่อสู้กับความเพราะตัวเขาไม่ผิดทางน้องว่ะถูกไหมเขาก็ยืนยันตัวเองว่าผมเพิ่งออกจากด่านมาเนี่ยทำไมคุณไม่ตรวจสอบว่าทะเบียนมันตรงกันหรือไม่กับคันที่แหกด่าน นะครับเพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้ก็ยืนยันชัดเจนว่าเรานะครับกองบัญชาการไม่ปกป้องคนผิดอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นว่าไปตามพยานหลักฐานทั้งหมด นะครับและให้ความเป็นธรรม นะครับก็ยืนยันทางคุณพ่อคุณแม่และก็น้องสาวนะครับว่า ไม่มีการปกป้องใดๆนะครับขอให้มีความมั่นใจว่านะครับสำนักงานแห่งชาติหรือท่านผู้บัญชาการแห่งชาติท่านผู้บัญชาการโรงพยาบาลนะครับที่มอบหมายให้ผมมานั่งแถลงบอกกับทางพี่น้องสื่อมวลชนนะครับและประชาชนโดยทั่วไปว่านะครับ สิ่งใดที่เกิดขึ้นนะครับจะไม่มีการบิดเบี้ยว ที่คนข้องใจว่าบิดเบี้ยวช่วยกันไม่มีครับ ทุกอย่างเป็นหลักฐานที่ชัดเจนเป็นแฟกต์อยู่แล้วนะครับก็ยืนยันตามนี้ เข้าองค์ประกอบข้อหาใดกฎหมายตัวใดบทใดต้องตามนั้นครับ
ตกลงเคสนี้7 รุม 1หรือกี่คนรุม 1ครับ
ทั้ง7คนครับในเบื้องต้นที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ครั้งนี้
ถือว่าใช้คำว่า7 รุม 1ได้ไหม
ผมใช้คำว่าทั้ง7คนมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ
ท่านครับจากการที่เราสอบในเบื้องต้นนะครับกับทั้ง7นาย เขาได้บอกไหมครับว่าทำไมเขาถึงต้องทำรุนแรงขนาดนั้นคือตอนนี้ผมว่าสังคมเข้าใจแหละว่ายุทธวิธีตำรวจมี1 2 3 4แต่ทำไม เขาถึงต้องทำถึงขั้นรุนแรงขนาดนั้นถึงตัวผู้ก่อเหตุก็ตัวผู้บาดเจ็บก็ปฏิเสธ
ในเบื้องต้นตอนนี้คือเขาให้การยอมรับว่าได้ร่วมกันที่มีเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นแต่ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวให้สอบปากคำเสร็จสิ้นก่อนนะช่วง 5 โมงเย็นนี้นะครับ
แล้ว นิดนึงมันมีสังคมเข้ามาสงสัยนะคะว่าตอนที่เรียกน้องผู้เสียหายเข้าด่านไปอ่ะมันมีการ ตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ถึง3 รอบอะค่ะทำไมถึงต้องวัดถึง3 ครั้ง
เทสเบื้องต้นเมื่อที่เทสเบื้องต้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่ บอกว่าเพื่อความมันเหมือนกับว่าเรียก3 ถึง 4 ครั้งอ่ะ
เชิญเชิญ
ขออนุญาตท่านรองผู้บัญชาการครับในการ ตรวจแอลกอฮอล์เบื้องต้นนะครับถ้าเข้าด่านเนี่ยเราก็จะมีอุปกรณ์ในการตรวจเบื้องต้นก่อนที่ยังไม่ออกมาเป็นสเกลในการที่ใช้ดำเนินคดีตามกฎหมายครับเพราะทางกฎหมายใน50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ในกระแสเลือดซึ่งก็ถือว่าเป็นการคัดกรองก่อนที่จะต้องลงไปนั่งในการเขาเข้าด่านปั๊บก็มีการยื่น stick ขึ้นมาบางครั้งเป็น stick บางครั้งเป็นเครื่องนะครับที่ว่าจะบอกว่าเป็น indicator เพราะว่าการวัดเบื้องต้นนะครับถ้าเป็น
อืม
red light หรือ green light green ก็คือไม่มีอะไร red ก็คือแดงก็พอแดงเสร็จเนี่ยต้องเชิญลงมาในการเป่าละเอียดในเครื่องอีกเครื่องหนึ่งที่เป่าละเอียดที่จะออกมาเป็นสเกล จำนวนมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ครับว่าเกิน 50 มิลลิกรัมในการดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
อืม
นะครับมันการคัดกรองฮะ
หมายความว่าทุกคน
ทุกคนครับทุกคนครับ
โดนขั้นตอนนี้ 3 ครั้ง
ซึ่งเหมือนเราเข้าด่านปั๊บมีการเป่ายื่นมาดื่มมาไหมครับพอดื่มก็ขออนุญาตตรวจสอบครับเป่าเบื้องต้นออกมาเป็นสีเขียวเชิญครับผ่านไปถ้าออกเป็นสีแดงก็ขออนุญาตเชิญเข้าข้างทางในการแล้วไปนั่งโต๊ะกับสารวัตรที่ทำการตรวจสอบอีกเครื่องหนึ่งครับครับ
อืม
เหตุการณ์วันนั้นตกลงว่ามีเมาแล้วขับกี่รายฮะตั้งแต่ช่วงกลางดึกของวันที่
มีข้อมูล
3 ถึง 4
มันมี ในส่วนนี้มันในการที่ก่อนตั้งด่านแต่ละครั้งนะครับในการที่จะทุกครั้งแต่ว่าพอถึงเช้าเมื่อต้องมีการส่งข้อมูลนะครับว่าวันนี้ตรวจกี่ราย ดำเนินคดีกี่รายมีหมดอยู่แล้วครับครับแต่ว่าอันนี้ไม่เป็นข้อมูลนอกเหนือที่เราเตรียมมาครับครับครับ
ก็สุดท้ายนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลขอยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้ง7รายนะครับจะเข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อมอบตัวและรับทราบข้อกล่าวหานะครับซึ่งก็เป็นไปตามกระบวนการตามกฎหมายนะครับและขอยืนยันว่าจะดำเนินการกำชับพนักงานสอบสวนให้ดำเนินการอย่างเป็นธรรม นะครับและก็จะรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดในเคสนี้นะครับเข้าสู่สำนวนการสอบสวนนะครับและให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายแน่นอนนะครับก็ขอยืนยันกับคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็ทางน้องสาวด้วยนะครับก็
มีคนเขา ตั้งคำถามมาบอกว่าก่อนหน้านี้7 คนนี้เคยกระทำการลักษณะนี้แบบนี้มาก่อนไหมหรือว่านี่เป็นที่แรก
ผมจะขออนุญาตตรวจสอบทางลึกเลยนะครับว่าในการตั้งด่านแบบนี้นะครับ มันมีพฤติการแบบนี้เกิดขึ้นอีกหรือไม่นะครับย้อนหลังนะครับขอรับปากกับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่าจะมีการตรวจสอบอย่างละเอียดนะครับ
วันนี้พี่น้องของ ผู้บาดเจ็บตอนให้สัมภาษณ์ว่าตอนแรกเนี่ยอยากจะขอกล้อง body cam จากเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่ากล้องเสียสรุปมันเสียหรือมัน
ก็คือเขามีนอกเครื่องแบบ4รายไม่มีกล้องกันแล้วเพราะว่ามี 3คน
มีสามคนที่มี
3 คนเนี่ยผมประสานเมื่อกี้ทางท่านผู้การนครบาล3ติดต่อไปยังหัวหน้าก็คือสารวัตรชุดที่ตรวจเนี่ยครับชุดที่ตั้งจุดตรวจเนี่ยก็ยืนยันว่าเด็กทั้ง3รายที่ในเครื่องแบบนะครับจะเอากล้องเนี่ยส่งมอบกับพนักงานสอบสวน
ตอนแรกเห็นบอก
ให้เรียบร้อยนะครับ
ปรากฏภาพไหมฮะ
ก็เดี๋ยวขอไปดูให้เรียบร้อยก่อน
แล้วเขารายงานไหมปรากฏภาพไหม
นะครับ เขาบอกว่ามีภาพแต่มีภาพส่วนไหนบ้างผมยังไม่เห็นนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ